สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ โครงการของการให้คำปรึกษาและบริการข้อมูลเทคโนโลยีค่ะ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ
ครับ
สำหรับรายการในวันนี้นะคะ เราได้รับเชิญจากอาจารย์ศิวากรตลับนาค
ตลับหน้าครับใช่ครับ
ตลับนาคนะคะ และตัวดิฉันเองค่ะ รองศาสตราจารย์อภิญญามานะโรจน์นะคะ จะมานำเสนอในส่วนรายการช่วงบ่าย ซึ่งเป็นรายการน้ำพริกนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้ำพริกเนี่ยเป็นอาหารคู่รสชาติคนไทยมาช้านานแล้วนะคะ มีมาตั้งแต่ในสมัย สุโขทัยแล้วก็เรื่อยมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นได้เลยค่ะว่าน้ำพริกเนี่ย เวลาเราทำสำรับอาหารนะคะ ในหนึ่งสำรับอาหารเวลาเราบริโภคในมื้อต่างๆเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีเรื่องของน้ำพริก แต่สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของน้ำพริกที่เป็นน้ำพริกกลุ่มแห้งๆนะคะ เพราะโดยปกติน้ำพริกเราจะมีน้ำพริกผัด น้ำพริกโขลกที่มีลักษณะแฉะๆเปียกๆนะคะ รวมไปถึงประเภท เจียวหอมเจียวกระเทียมทำให้มีลักษณะแห้งสามารถเก็บได้หลายๆวันนะคะ แล้วก็ มีโอกาสนำไปฝากใครได้ด้วย เพราะว่าเป็นของค่อนข้างแห้งนะคะ ในยุคสถานการณ์โควิดนะตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านนะคะ อาจจะทำอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มน้ำพริกเนี่ยค่ะ ทานเองแล้วก็นำไปฝากเพื่อนฝูงด้วยเหมือนกันนะคะ รายการในวันนี้เราจึงนำเสนอในส่วนของน้ำพริกกากหมู จะเห็นได้เลยค่ะว่าช่วงนี้ท็อปฮิตของอาหารเราน้ำพริกกากหมู น้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกอะไรมากมายเลยใช่ไหมคะอาจารย์ศิวากร
ใช่ครับ มีหลายชนิดเลย
ซึ่งค่อนข้างจะอยากที่จะ ทำเองซื้อมาหรือสั่งออนไลน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หลายๆช่องทาง
ใช่
แต่วันนี้ ในคลินิกเทคโนโลยีนะคะ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนั้น เราก็เลยนำเสนอในส่วนของถ้าท่านจะเรียนรู้วิธีการทำน้ำพริกค่ะ เรามาเรียนรู้กันในวันนี้เลยนะคะส่วนประกอบมีอะไรมั่งคะอาจารย์
โอเค ครับส่วนประกอบหลักๆนะครับพระเอกของเราเลยนะครับก็จะเป็นตัวมันหมูนะครับมันหมูเราจะใช้เป็นมันหมูแข็งนะครับที่ไม่มีตัวผังผืดหรืออะไรนะครับเราจะใช้
ค่ะ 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 อ๋อไม่มีพังผืด
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะเอานำมา นะครับนำมาสไลด์หรือนำมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ
อืม
นะครับจากนั้นเราก็จะนำไปล้างนะครับล้างเนี่ยเราอาจจะใส่เกลือนะครับหรือใส่น้ำส้มสายชูคลุกเคล้าขยำให้มัน
หมดคาว
เพื่อ หมดคาวนะครับ
นะคะสาบหมูพวกนี้หมดไปเลยนะคะซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าในกรณีถ้าเราเอามันมาเนี่ยเราจะต้องดูแลในเรื่องของความสะอาดเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับก็คือเราจะทำไม่เหมือนที่อื่นนะครับที่อื่นอาจจะหั่นมันหมูเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะแต่คราวนี้เราจะ
เคยเห็นค่ะอันนี้
สไลด์เป็นแผ่นบางๆนะครับเพื่อที่เวลาเอาไปเจียวเนี่ยมันก็จะได้มีความกรอบที่นานมากขึ้น
ค่ะ นี่ใช่ไหมคะที่อาจารย์ทำมานะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของความเป็นแผ่นบางนะคะ
นะครับ ใช่ใช่ครับ เหลือง ครับผม
การเป็นแผ่นบางมันก็ดีอย่างคือน้ำมันออกง่าย
ใช่ออกง่ายแล้วกรอบนานด้วยนะครับ
นะคะแล้วก็กรอบนานด้วย
ครับผม
แล้วแต่ชอบค่ะอันนี้บอกไม่ได้ว่า
ใช่
บางคนบอกว่าทำไมไม่เหลี่ยมล่ะกินแล้วกัดแล้วเราจะมีความรู้สึกว่ากัดลงไปข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
ใช่ครับ
แล้วก็ฉ่ำน้ำมันนิดๆนะคะบางคนชอบแบบนั้นบางคนก็จะชอบแบบ
ฉ่ำน้ำมัน
หมดน้ำมันไปเลยเหลือแต่ส่วนที่เป็นกากหมูจริงๆนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะแต่มีทางเลือกให้ท่านก็คือ จะสไลด์บางเป็นสี่เหลี่ยมหรือหนา
เตรียมเป็น ได้หมดเลยใช่ครับ
ได้หมดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะอะไรอีกคะ
ต่อไปส่วนที่2นะครับก็จะเป็น หอมเจียวนะครับหอมเจียวนี้เราจะใช้เป็นหอมไทยนะครับเนื่องจากมันจะมีกลิ่นหอมมากกว่าหอมแขก
หอมเจียว ค่ะ ค่ะหอมแดงนั่นเอง
ใช่ใช่ครับ
หัวเล็กแต่ใช้เวลานาน
หอมแดงหัวเล็ก ใช่ครับ
เขาบอกว่าเวลาทำน้ำพริกอะค่ะ เราต้องนึกถึง ขั้นตอนตอนสุดท้ายที่ได้ความอร่อยของน้ำพริกต้องมีเรื่องของกลิ่นหอมรสชาติดังนั้นความมานะอดทนที่จะต้องทำเพราะหัวหอมลูกนิดเดียวเองกว่าจะสไลด์
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช้เวลาซอยนานมากครับ
เป็นชั่วโมงนะคะค่ะอะไรอีกคะ
ใช่ใช่ครับ ครับผมต่อไปเป็นกระเทียมครับกระเทียมก็แล้วแต่นะว่า
กระเทียมค่ะ
คุณผู้ชมจะชอบว่าเป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนนะครับนี่ก็ได้กลิ่นหอมที่แตกต่างกันแต่อันนี้เราจะใช้เป็นกระเทียมจีนครับมาปอกแล้วมาสไลด์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ สาเหตุที่เราเลือกแบบนี้เพราะว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่
ใช่ครับ
เวลามาสไลด์ก็ง่ายค่ะแต่ถ้าเป็นกระเทียมไทยหัวกลีบมันจะค่อนข้างเล็กใช่ไหมคะ
มาซอยใช่มันจะง่ายกว่า ใช่ครับใช่
พอเล็กมันก็เลยจะเห็นได้ว่า กว่าจะได้มาแล้วก็ชิ้นเนี่ยไม่สะดวกในการซอยนะคะค่ะได้สองอย่างแล้ว
ไม่สะดวกซอยช้าเสียเวลานะครับ ครับ
อะไรอีกคะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของพริกชี้ฟ้านะครับเอา มาซอยแล้วก็ไปทอดนะครับ
ค่ะ ตัดตามขวางของเม็ดพริก
ตัด ใช่ครับ
นะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นการเพิ่มรสชาติ
เพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันนะครับให้กับตัวน้ำพริกกากห่มู
ขณะที ใช่น้ำพริกกากหมูเวลาเราทานเราจะมีกากหมูเอยมีพริกเอยมีหอมกระเทียมเจนะคะแล้วก็มีใบมะกรูดอันนี้เพิ่ม
ครับ มีใบมะกรูดนะครับ ต่อไปครับเป็นเครื่องปรุงรสครับเครื่องปรุงรสเราก็จะ มีน้ำตาลทรายครับมีผงปรุงรสนะครับมีเกลือ
มีเกลือ
นะครับแล้วก็เพิ่มความเผ็ดก็คือใช้พริก จินดาป่น
ชิมก่อนนะคะ
นะครับ ใช่ครับเอามา ใส่เพิ่มรสชาติให้กับตัวน้ำพริกกากหมูของเรา
น้ำพริกกากหมู
นะครับ
แล้วก็น้ำมันจากน้ำมันหมูที่เหลืออยู่
มีน้ำมันนะครับ ใช่ครับ ที่เหลืออยู่หลังจากการเจียว
ค่ะเรามาเริ่มอะไรกันดีคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
โอเคไฟนี้ใช้แรงไหมครับอาจารย์ด้วนครับ
ใช้แดงได้เลยค่ะ
แรงได้เลยเนาะครับโอเคเราก็จะใส่ มันหมูนะครับที่เราสไลด์นะเป็นแผ่นบางๆนะครับใส่ลงไปเจียว
ค่ะ
นะครับ
แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าครับนะครับใส่น้ำเปล่าลงไป
ค่ะ แล้วอะไรอีกคะอาจารย์บอกมา
แล้วก็สุดท้ายคือเกลือครับเกลือ
ค่ะ
ใส่เกลือครับ โอเคเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับตัว กากหมูของเรานะครับ
กากหมู นะคะอันนี้เราเตรียมกากหมูไว้แล้วนะคะก็คือ1น้ำนะคะในช่วงแรกของการที่เราเจียวเนี่ยค่ะเราต้องมีส่วนผสมของน้ำเป็นตัวช่วยนิดนึงเพื่อให้ตัวกากหมูมันหมูสุกทั่ว
คนหน่อยนะครับ มันหมูสุกทั่วนะครับ ครับผม
นะคะอันนี้อาจจะต้องใช้ทั้งเวลานิดนึง นะคะเพราะว่าถ้าเราไฟแรงมากจนเกินไปเราจะพบว่า ไหม้ซะแล้วนะคะแล้วก็เกิดควัน
ใช่ครับ
พอเกิดจุดเกิดควันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณภาพของน้ำมันก็จะลดลงแล้วก็อาจจะเป็นสารก่อมะเร็งเกิดขึ้นได้
ครับ ใช่ polycyclic aromatic hydrocarbon นะครับเป็นสารก่อมะเร็งเนาะ
ค่ะอันนี้ เป็นสิ่งที่เราในฐานะที่ประกอบอาหารเราก็ต้องรู้ขั้นตอนหลักการเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความระมัดระวังค่ะในขณะที่เราทำอาหารแต่ถ้าเราไม่รู้เลยเป็นไงคะ
ใช่ครับ ครับผม มันก็จะ
ทำไปเรื่อยๆตามสบาย
ส่ง อันนี้ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยเนาะ
ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ
ใช่ครับถ้าเราไม่มีความรู้ทางเรื่องโภชนาการพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะคะในฐานะที่ ทำอาหารเป็น ก็ต้องรู้ทั้งคุณและโทษของอาหารนั้นๆด้วยที่เราจะประกอบ
โทษของมันนะครับใช่
อันนี้ไฟเริ่มติดขึ้นมาแล้วหมูเริ่มมีลักษณะของการสุกค่ะ
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆเจียวไปเรื่อยๆ
เราก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะครับใช่ครับ เดี๋ยวพอมันหมูมันเริ่มได้แล้วน้ำเนี่ยมันจะหายไปนะครับทีนี้มันก็จะออกมาเป็นน้ำมันนะครับเราก็น้ำมันตัวเนี้ย
ค่ะ
ที่เหลือที่เราได้จากเจียวจากกากหมูเนี่ยมาเจียว
หัวหอม
หัวหอม
หัวกระเทียมนะคะ
กระเทียมนะครับ พริก
พริก
นะครับแล้วก็ใบมะกรูด
นะคะใบมะกรูด
นะครับแต่วันนี้เราทำเตรียมมาให้คุณผู้ชมได้
เห็นแล้ว
ก็เห็นแล้วนะครับครับผม
นะคะ สาเหตุที่เราต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้เป็นเบื้องต้นนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลากับการเตรียมค่อนข้างมากเลย ถ้าเราไม่เตรียมก่อนล่วงหน้านะคะ อาหารประเภทกลุ่มที่เป็นน้ำพริกแห้งๆเนี่ยค่ะ จะต้องทั้งใช้เวลาแล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นขั้นตอนสุดท้ายก็ได้เวลามันก็จะหมดไปนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเราจึงต้องเตรียม แต่จะเห็นได้ไหมคะว่าลักษณะอาหารทอดของเราทุกชนิดที่กล่าวมา ไม่ว่ากากหมู หอม หรือกระเทียมมีสีเหลืองทอง นะคะ ในการทอดอาหารนะคะ หลักการประกอบอาหารมีอยู่ว่า 1 จะต้องกรอบทั้งชิ้น มีสีเหลืองทองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะหลักการประกอบอาหารที่ดี ที่ให้ทั้งสีนะคะ ให้ทั้งลักษณะเวลาเราเอามาประกอบอาหาร เพื่อการรับประทานจะได้ลักษณะในเรื่องของสีและก็ความกรอบด้วยค่ะ
แล้วก็ได้ความหอมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ใช่
และในกรณีทำไมหอมเจียวเราถึงต้องเจียวไม่ตามยาวนะคะ ด้วยรูปทรงหอมและก็ด้วยโครงสร้างของเขาอะค่ะ ลักษณะหลังจากที่เจียวออกมาแล้ว รูปร่างมันจะต้องเป็นเส้นยาวนะคะ เขาจึงนิยมซอยหอมด้วยลักษณะตามยาวหัว ส่วนกระเทียมนะคะ ค่อนข้างจะใช้หลักการก็คือขวางเส้นนะคะ ก็คือหั่นตามขวางเพื่อให้ลักษณะของกระเทียมเนี่ยค่ะมีขนาดชิ้นที่เล็กลงนะคะ แต่ถ้าตามยาวเนี่ยมันจะยาวมากนะคะอันนี้ยาวเกินไปแล้ว
เป็นแผ่นเท่าๆกันสวยงาม ใช่ครับ ครับ
มีลักษณะของความเป็นแผ่นยาว
อันนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เมื่ อนำไปทอดแล้วหนึ่งต้องใช้เวลาเยอะด้วยสองลักษณะของการกรอบค่อนข้างจะกรอบไม่ทั่วถึงนะคะ
เนาะ ไม่ดีใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เราคุยไปด้วยกันเลยนะคะ
โอเค
จะได้เห็นเลยว่า
อันนี้น้ำเริ่มระเหยไปแล้วนะครับก็จะมีน้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ จ้าเวลาตรงนี้อาจารย์ทำไมมันไม่กระเด็น
เพราะว่าเหมือน
ส่วนของน้ำ
น้ำ ที่มันระเหยเนี่ยมันกำลังระเหยออกไปบางส่วนแล้วก็
บางส่วนนะคะน้ำมันยังไม่ได้ออกมามากนักนะคะแต่อีกสักครู่หนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่ว่าน้ำมันร้อนๆน้ำมาเลยปิ้ง
น้ำมันมัน ใช่ครับใช่ สักครู่ก็ ครับ อันนั้นกระเด็นแน่นอนนะครับครับผม
กระเด็นแน่นอนนะคะอันนี้มันเป็นน้ำกับน้ำมันค่อยๆระเหยไปด้วยกัน
ใช่ระเหยออกไปเรื่อยๆนะครับช้า
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ใครที่ไม่เคยทำครัวแล้วมาบอกว่าฉันจะเจียวมันหมูเองอะไรเนี้ยกลัวนะคะอารมณ์กลัวมีนะคะคนไม่ค่อยได้ทำครัวบ่อยๆ
ๆครับ อืม
ก็จะกลัวในส่วนนี้ ดังนั้นข้อควรระวังเราก็แนะนำให้ท่านทราบแล้วนะคะ
คนสักนิดนะครับ
ว่าควรจะทำวิธีการอย่างไรนะคะ แล้วควรจะปล่อยไว้เฉยๆหรือคนดีคะเนี่ย
ควรจะผัดหรือคนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ให้ได้มันหมูที่มีสีสม่ำเสมอกันนะครับแล้วก็มีการ
ค่ะ ค่ะแล้วก็รวมไปถึงมันจะได้เกิดการกระจายความร้อนด้วย
ใช่กระจายความร้อนได้ดีนะครับ
นะคะ เป็นไงต่ออีกนานเลยใช่ไหมคะอาจารย์สักพักใหญ่เลยนะคะ
อีกสักพักใหญ่เลยครับครับผม ใช่ประมาณ10-15 นาที
15 นาทีเลยเห็นไหมคะ
นะ ได้ไหมครับได้นะครับใช่
ค่อนข้างใช้เวลานะคะ
ใช้เวลานานอยู่
พอน้ำมันน้ำหมดนะคะน้ำมันออกมา ตัวมันหมูมันก็จะเริ่มเล็กลง
ใช่ครับ
นะคะสีมันก็เริ่มจะเป็นสี
เป็นสีเหลือง
เหลืองนวลๆค่อยๆเพิ่มสีไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นสีอย่างนี้เลยสีเหลืองทอง
สีนวลๆใช่ครับ ครับ เป็นสีเหลืองทองนะครับใช่
และน้ำมันก็จะออกมาเป็นลักษณะน้ำมันไม่ใสแบบนี้ละก็จะมีสีเหลืองนิดนึงสีขุ่นๆเกิดขึ้นนะคะอันนี้เราก็
ครับ สีขุ่นๆใช่ ครับ
ต้องรอนะคะแต่เราจะเห็นได้ชัดในขั้นตอนเหล่านี้แล้วนะคะถ้าท่านผู้ชมหรือคนดูรายการอยู่นี้ณตอนนี้ นะคะเราเอานำไปปรับปรุงหรือเตรียมการล่วงหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ไอ้พวกนี้เป็นเรื่องของการเตรียมได้ค่ะ นะคะเตรียมล่วงหน้า ไฟยังร้อนอยู่นะคะร้อนอยู่ใช้ได้
ไฟร้อนอยู่ครับผม
นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านไหน เข้ามาดูในรายการของเราแล้วนะคะมีข้อคำถามอยากจะถามเพื่อ ให้ตัวท่านทราบเองแล้วก็เพื่อนร่วมรายการได้ทราบนะคะว่า มีทริคเทคนิควิธีการอย่างไรไหมที่จะช่วยให้ งานตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ให้เหลืองให้กรอบให้ ทนไม่มีความเหม็นหืน นะคะข้อหนึ่งของข้อเสียในอาหารประเภทที่มีไขมันอยู่เยอะ
ใช่ครับ
นะคะก็คือเรื่องของ
มันจะเหม็นเหม็นหืนเร็วเนาะ
ใช่
นะครับอาจารย์
เหม็นหืนเร็ว
ใช่
นะคะหนึ่งจากตัวมันเองใช่ไหมคะสองปริมาณน้ำมันที่เราใช้หรือการใช้น้ำมัน
ใช่ครับ ครับ ใช่ก็มีผลต่อคุณภาพอาหารนะครับ
ค่ะอย่างเช่นน้ำมันหมูที่เรามาใช้อย่างเงี้ยแหละค่ะอาจารย์เราจะทำยังไงดี
เราอาจจะเก็บใส่ภาชนะที่ปิดสนิทเพื่อที่จะ
ค่ะ
ป้องกันอากาศที่จะทำเกิดปฏิกิริยา
ค่ะ
กับตัวน้ำมันที่ทำให้เกิดการเหม็นหืนได้อย่างรวดเร็วนะครับป้องกันได้
ใช่ นะคะหรือเป็นภาชนะที่ค่อนข้างปิดเนาะ
ใช่ครับปิดสนิท
มันจะได้ไม่ให้
เนาะ
มันเจอกับแสง
เจอแสงเจออากาศเจออะไรพวกเนี้ย
นะคะ การเหม็นหืนก็น้อยลงนะคะ
ใช่ครับ ครับผม สังเกตว่าน้ำมันเริ่มออกจากมันหมูแล้วนะครับเห็นไหม
เห็นไหมคะหดตัวด้วย
สีเริ่มใสละ
นะคะ มีลักษณะของการหดตัวของชิ้นอาหารมีลักษณะของการ โค้งงอนะคะจากมีลักษณะของการเป็นแผ่นเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็จะเริ่มเห็นของการ หดตัวของปริมาณน้ำมันที่ออกมาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ น้ำก็จะยังพอมีอยู่เนาะ
พอมีอยู่ครับพอมีอยู่เพราะยังมีเสียง
ค่ะเดี๋ยวมันก็จะระเหยไป
น้ำที่มัน
เสียงน้ำนะคะที่เกิดขึ้น
ใช่
นะคะ เราจะสังเกตได้อะไรคะว่าเนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำอยู่ด้วยเลยอาจารย์
มันจะมีเสียงของความ จุดเดือดนะครับของ
จุดเดือด
เกิดเสียงดังอะไรเนี้ยครับก็จะ
นะคะเกิดเสียงดังเพราะ
แสดงว่ายังมี
โดยปกติแล้วถ้าเป็นน้ำเฉยๆ
ครับ
อันนี้มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย
มันก็จะออกมาลักษณะเสียงแบบนี้แต่ถ้าไม่มีน้ำจะออกมา
ใช่ครับ ใช่ ถ้าไม่มีน้ำเสียงจะเงียบเลย
เงียบเลย
นะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยจะอยู่
ค่ะ นิ่งๆนะคะเป็นลักษณะของการทอดแล้วก็ไม่มีฟองมากนัก
นิ่งๆเลยนะครับไม่มีฟองอากาศหรือไม่มีอะไร ครับผม ครับ
นะคะ เห็นไหมคะ
สีเริ่ม
ค่ะ
เหลืองแล้วนะครับ
จากในสูตรนะคะท่านผู้ชมเราจะใช้เนื้อหมูไอ้ส่วนของมันหมูเนี่ยค่ะประมาณ3กิโลนะคะสูตรเต็มนะคะ
ครับ
อันนี้ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลใช่ครับ
ค่ะครึ่งกิโลเราจะได้แค่นี้เองนะ เห็นไหมคะ
เดี๋ยวออกมาได้นิดเดียวเอง
ดังนั้น เวลาไปซื้อน้ำพริกกากหมูใครแล้วก็ใส่ให้น้อยห้ามบ่นแล้วค่ะนะคะ
ครับ อย่าบ่นแม่ค้านะครับ
บ่นไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะปริมาณของ กากหมูที่หลังจากที่เราไปเจียวแล้วมันจะเหลือส่วนของกากเล็กน้อยเอง
<laughs> ใช่ ครับผม
นะคะไม่มากนัก นะคะ
โอเค
มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะถ้าเราไม่คนนะคะส่วนของชิ้นเล็กเนี่ยมันก็จะไหม้
มันจะไหม้ก่อน
แล้วก็จะกรอบไหม้ไปเลยนะคะ
ครับ ชิ้นใหญ่ก็จะ
ยังไม่
ยังไม่สุกนะครับยังไม่กรอบ
ค่ะ ยังไม่กรอบปริมาณน้ำมันที่ยังอยู่ในตัวชิ้นอาหารอยู่ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่เวลาเราเตรียมกากหมูแล้วเราต้องระมัดระวังนะคะไม่คนก็ไม่ได้เพราะอะไรนะคะเนื่องมาจากว่าด้านหนึ่งเมื่อโดนความร้อนอย่างเดียวเราจะเห็นได้เลยค่ะว่า
ใช่ครับ ครับ
เราจะเห็นได้เลยว่ามันโดนความร้อนแล้วมันก็จะเหลืองไป
ได้ไหมครับ โอเค
นะคะ อันนี้ใกล้ได้แล้ว
โอเค นะครับวันนี้อาจจะมีเสียงสัญญาณอาจจะขัดข้องนิดนึงนะครับไม่
ค่ะ
ยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับครับผม
ติดตามเราได้ ติดตามเราได้อย่างเช่นสูตรนะคะ
ครับ
สูตรหรือเดี๋ยวเราจะฝาก วางคลิปไว้ให้ว่าสูตรและส่วนผสมคืออะไร 2 กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะเรายังมีย้อนหลังค่ะนะคะรายการอาหารดีๆจาก ศูนย์คลินิกเทคโนโลยีนะคะ
ใช่ครับ
สถาบันวิจัยและพัฒนาค่ะเราก็จะฝากคลิปไว้ที่นั่นนะคะดูสัญญาณได้เลยเพราะว่า เรา work from home อะค่ะส่วนใหญ่แล้วอยู่บ้านปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยค่ะว่า ทุกคนใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเมื่อใช้สัญญาณเยอะบางทีเราก็แย่งชิงกันค่ะนะคะอันนี้เป็นไงคะใกล้ได้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ใกล้ได้แล้วครับครับผม
นะคะ
ได้ละ
ดูสีดูลักษณะดูปริมาณน้ำมันเห็นไหมคะว่า
นะครับ
น้ำมันค่อนข้างเยอะออกมา
โอเค
อันนี้ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วครับได้ครับครับผม
อาจารย์ยกออกไปเลยไหมคะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะใช้ภาชนะตัวใหม่เลย เห็นไหมคะในการเจียวถ้าจำนวนมากๆเราจะใช้กระทะเหล็กนะคะกระทะวอกนะคะเราจะเห็นได้เลยว่าเวลาคลุกเนี่ยค่ะเราจะนิยมใช้กระทะใบใหญ่การคลุกก็จะง่ายนะคะความร้อนก็เกิดการกระจายตัวได้ดีนะคะแต่ถ้าเราไปคลุกในกระทะแพนนะคะหรือกระทะกลุ่มพวกเทฟลอนเนี่ยค่ะมันจะทำงานลำบาก นะคะเดี๋ยวอาจารย์เขาก็จะคลุกเริ่มต้นให้ดูเลยเริ่มต้นจากอะไรคะ
ใช่ครับ ใช้มันหมูนะครับที่เราเจียวเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
ที่เราเจียวเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไป
ใส่ลงไปนะคะ
นะครับ โอเคเดี๋ยวรอ
เราพูดถึงการเจียวทั้งหมดไปแล้วเนาะเป็นการไล่การเจียวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้นะคะเอามันหมู
ใช่ครับ
กากหมูขึ้น ก็เจียวหอมเจียวหอมจบก็เจียวกระเทียมเจียวกระเทียมจบ ทอด
ทอดใบมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูดแล้วก็ไปจบที่พริกนะคะ
ใช่ ครับผม
เราจะใช้น้ำมันต่อเนื่องกันเลยและน้ำมันที่มีอยู่จำนวนมากเราก็จะแบ่งเอาไว้ค่ะเพื่อใช้ในการผัดค่ะ
ผัด นะครับผัดกากหมู
ผัดกากหมู อันนี้ เดี๋ยวพอน้ำมันแค่ร้อนนิดหน่อยนะคะเทคนิคนะคะการที่จะได้พริกที่มีลักษณะ เอาไปคั่วแล้วให้มันมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้น น้ำมันอย่าร้อนมากนะคะ
ครับน้ำมันห้ามร้อนนะครับ โอเค อ่ะ
เราจะใส่
เราใส่พริกลงไป
พริกลงไปก่อนเพื่อเจียวน้ำมันพริก
เจียวน้ำมัน นะครับให้ได้กลิ่นหอมของมันนะครับ
ค่ะแต่ถ้ามันร้อนเกินล่ะคะอาจารย์มันเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น
มันร้อนก็พริกเราอาจจะไหม้ได้นะแล้วก็จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์หรือว่ามีรสขมนะครับเกิดขึ้นมานะครับ
พริกอาจจะไหม้ได้ ค่ะ เอาอะไรต่อคะ อาจารย์บอกมา
ใส่เกลือครับใส่เกลือ
ใส่เกลือมันจะได้เกิดการละลายค่ะ
ใส่เกลือ ใช่ครับ
นะคะอาจารย์ให้ใส่เกลือ
โอเค
เบาไฟได้นะคะ
เอาไฟ โอเคครับ
เวลาคนทำครัวไม่เป็นนะคะ ไม่มีความรู้ว่า ฉันจะเบาไฟเมื่อไหร่อะไรอย่างไรนะคะ เพราะระดับความร้อนที่มีความแตกต่างกันมันจะส่งผลทำให้อาหาร มีกลิ่นมีลักษณะแตกต่างกันด้วย
ใช่ครับ
นะคะอันนี้ได้แล้ว
โอเค นี่เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับอาจารย์อ้วนครับผม
หอมแล้วค่ะถ้าใครอยู่ในรายการกับเรานะคะ
ใช่เตรียมข้าวมาได้เลยครับ
เราจะรู้เลย นะคะเตรียมข้าวสวย
<laughs> ข้าวสวยร้อนๆนะครับ
เตรียมเครื่องก็คือผักนะคะเตรียมไข่ต้มค่ะ
ครับ
ได้อะไรต่อคะ เอาอะไรคะ
เอา กากหมูลงไปเลยครับพระเอกของเรานะครับ
กากหมูพระเอกของเราค่ะ ค่ะ
นะครับ วันนี้เราจะใช้กากหมูที่เราเตรียมไว้300 กรัมนะครับ300 กรัม
คราวนี้จะใช้ตัวช่วยแล้วนะคะคือการคลุกแล้ว
เราใช้ตัวช่วยได้นะครับ ตะหลิว คลุกเคล้าผัดให้ ส่วนผสมเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นใส่
ใส่อะไรต่อคะ
หอมเจียวเลยครับหอมเจียว
หอมเจียวกระเทียมเจียวเวลาใส่อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวหมดเนาะ
กระเทียมเจียวนะครับลงมาได้เลย ใช่ครับ
คลุกไปใส่ไปค่ะ
คลุกไปใส่ไป ส่วนผสมจะได้เข้ากันอย่างรวดเร็วนะครับ นะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับส่วนผสมเริ่มเข้ากันละ
นะคะ ค่ะ ไฟก็เริ่มเบาๆแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเค
เห็นหอมไหมคะ
หอมเจียวนะครับหอมเจียว
นี่แหละค่ะหอมเจียวคือสุดยอดของ พวกกลุ่มน้ำพริกนะคะ
ใช่ครับ วันนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ถ้าได้กลิ่น
นะครับ
คราวนี้เราก็ต้องมาปรุงรสใช่ไหมคะ
โอเค ครับ
โรยใช้น้ำตาลหน่อยนึงเนาะอากาศเย็นค่ะน้ำตาลแข็งตัวเลยเกาะตัวกัน
โรย ครับ ใช้ไฟอ่อนๆผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับ
ความชื้น เห็นหน้าตาแล้วเนาะคะ
ครับ
ว่าสีสม่ำเสมอกันทั้งหมดเลยทั้ง 3ชนิดเลยที่เราลงไปนะคะ
ใช่ครับ โอเค
แล้วก็เกลือไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นผงปรุงรสเล็กน้อย
เกลือไปแล้วครับ ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ
นะคะ
ใส่พอมีรสชาตินะครับ
สำหรับพวกกลุ่มน้ำพริกแห้งพวกนี้ค่ะเราจะปรุงรสแค่เกลือกับน้ำตาลบางทีความเข้ากันนะคะความเป็นอูมามิเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดอะค่ะบางครั้งเลยเราต้องอาศัยความเป็นพวกผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ
ใช่ครับช่วยนิดหน่อยนะครับ
ช่วยนิดหน่อย
ถ้าเรากินแต่ในปริมาณที่พอเหมาะก็ไม่ส่งผลเสียอะไรต่อ
สุขภาพนะคะ
สุขภาพนะครับใช่
เสร็จแล้ว
โอเค
นะคะ เราก็จะต่อด้วยพริกค่ะ
พริกนะครับ
ค่ะเห็นไหมคะเราต้องหาคนช่วยทำนิดนึงเนาะเวลาใส่ไม่งั้นก็ต้องมีลักษณะของการวางมือค่ะ
โอเค ใช่ครับ
นะคะ มันจะเกิดการ
สีสันเริ่มน่ากินขึ้นมาแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีความเงาเงาเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ มีกลิ่นหอมของพริกทอดขึ้นมา
ของไขมันนิดนึงของพริกทอด นะคะ
โอเคครับผม
มีอะไรอีกคะ
ต่อไปตัดสีเขียวหน่อยครับสีเขียวก็คือใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด
สีเขียวคือใบมะกรูด เวลาทำใบมะกรูดนะคะอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ เวลาเราเลือกเนาะใบมะกรูดมาเราจะเห็นได้ว่ามี2ใบบนล่างแล้วก็แยก2เกลี่ยแยก2ด้านซ้ายขวาให้จับใบมะกรูดแบบนี้ค่ะ1ใบ แบ่งครึ่งเลยค่ะแล้วก็จับตรงก้าน ค่อยๆดึงค่ะ ดึงฉีกออกมาค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะได้เป็น2ชิ้นนะคะ เวลาทำพวกกลุ่มน้ำพริกอย่าหาใบเล็กหรือใบอ่อนนะคะเราจะเสียเวลา และรวมไปถึงมันจะไม่ค่อยได้เราไม่จำเป็นต้องฉีก ต่อ เราก็ไปผึ่งนะคะเรียงใส่กระด้งหรือถาดผึ่งให้มันคลายน้ำเมื่อคลายน้ำแล้วเราถึงเอามาทอดนะคะไฟไม่ต้องแรงแต่น้ำมันร้อน หลังจากนั้นค่ะเมื่อได้มาเราเป็นลักษณะกรอบเราค่อยมาขยำ ให้มันแตกเพิ่มขึ้นนะคะ
ขยำเพื่ออะไรครับได้นอกจากเป็นชิ้นเล็กแล้ว
การกระจายเป็นชิ้นเล็กแล้วก็ให้กลิ่นมันออกมานะคะ
ให้กลิ่นที่ดียิ่งขึ้นนะครับ
นี่ค่ะ
โอเค
แล้วก็บางคนค่ะเวลาเราซื้อน้ำพริกเนี่ยเราจะเจอเลยค่ะว่าชิ้นมะกรูดใหญ่มากเลยก็ไม่อยากที่จะกินแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆให้มีลักษณะของการเข้ากันในน้ำพริกเอง
อืม ครับ
มีลักษณะของโดยภาพรวมของชิ้นอาหารเท่าๆกันนะคะมันก็จะทำให้ดูเวลาตัก ชิมนะคะก็จะอร่อยค่ะ
ใช่ครับ
หมดแล้วค่ะ
ส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วนะครับ
เห็นไหมคะดูเงาดูสี
กลิ่นก็มาแล้ว
ดู กลิ่นก็มาแล้วดูความละลายของน้ำตาลและเครื่องป่รุงด้วย
ครับผม ใช ครับผมน่ากินมากเลย
เห็นไหมคะ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะทุกท่านสามารถทำได้หมดเลยค่ะสำหรับรสชาตินะคะน้ำพริกเนี่ยโดยปกติแล้วมี2รูปแบบ
โอเค
รูปแบบที่มีแบบ3รสกับรูปแบบที่มี2รสนะคะแม้กระทั่งน้ำพริกกลุ่มแห้งๆก็ตามบางอันมี3รสเลยแต่บางอันเนี่ยมี2รสอันนี้จะมีกี่รส
นี่จะมี2รสครับ
2รสค่ะ
รสเค็มกับรสหวาน
หวานแต่หวานไม่เยอะนะคะเค็มนิดนึง
นะครับ หวานปลาแรมปลาแรมนิดหน่อย นะครับ
ก็คือเค็มมันแล้วก็หวาน
ใช่ครับ
นะคะอันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนและกระบวนการแล้วน้ำพริกกากหมูนะคะถ้าท่านผู้ชม
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำพริกกากหมู นะครับ
เห็นแล้วนะคะ1ถ้าอยากรับประทานอย่างทันทีทันใด ง่ายที่สุดค่ะสั่งค่ะ2ถ้าพอมีเวลาหรือมีโอกาสที่จะทดลองฝีมือตัวเองนะคะง่ายๆค่ะก็ไปซื้อวัตถุดิบมาเตรียมทำได้เลย
ใช่ครับ
นะคะอันนี้
วันนี้สามารถเตรียมและเก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อนได้นะครับพอมีเวลาแล้วก็คลุกผสมรวมกัน
ค่ะใช่ค่ะ คลุกผสมได้
นะครับ
หลังจากที่คลุกเสร็จแล้ววิธีการที่ง่ายนะคะเราจะไม่ค้างอยู่ในกระทะแบบนี้นะคะเราจะเทใส่ถาดค่ะเพื่อให้เขาคลายความร้อนก่อนที่จะเก็บ
ใช่ครับกระจายความ ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ จะเก็บเลย แบบนี้มันจะเข้าไปอยู่ในขวดหรือกล่องหรือถุงที่มีความเย็น ไม่ใช่ค่ะมีความร้อนอยู่มันก็จะเกิดเหงื่อเกิดขึ้นอันนี้อาจารย์เขาก็เริ่มที่จะเคลียร์นะคะ
ที่จะกระจายให้ทั่วนะครับ
ให้เกิดการกระจายใน ความร้อนที่สะสมอยู่ในอาหารตอนนี้ค่ะ นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือขั้นตอนค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราเอามาให้ดูค่ะ หน้าตาของอาหาร
สวย
นะคะ อันนี้ จริงๆแล้วอันนี้เยอะเยอะพอแล้วนะคะควรจะใส่อีกถาดหนึ่งไม่เป็นไรค่ะเอาวางไว้อย่างนี้ก่อนให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าตาค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะปริมาณระหว่าง กากหมู
กับพวกสมุนไพร
หอม กระเทียมพริกและใบมะกรูดนะคะจะต้องมีการกระจายตัว
ใช่ครับ
ให้
balance ลงตัวกันนะครับสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ นะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วถ้ากระหย่อมไหนเป็นพริกกระหย่อมไหนเป็นใบมะกรูดกระหย่อมไหนหอมเนี่ยค่ะเวลากินรวมๆแล้วมันจะได้รสไม่เท่ากันกลิ่นไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
นะคะอันนี้คือหน้าตาอาหารที่สำเร็จออกมาแล้วรวมไปถึงค่ะของสำเร็จรูปรวมไปถึงเราบรรจุลงขวดค่ะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเก็บได้งานเพราะว่าเป็นลักษณะของขวดแก้วนะคะสี
นะครับ
เคลือบนิดๆนะคะเพื่อไม่ให้แสงเข้าเราก็จะเก็บได้นานมากยิ่งขึ้น นะคะหรืออาจจะเป็นกระปุกพลาสติกหรือถุงพลาสติก ที่เป็นพลาสติกประเภทฟอยล์อย่างนี้ก็มีนะคะอันนี้